สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวเปี๊ยกครับมื้อนี้ครับ กับบรรยากาศโอ้ยค่ำๆแน่จังหน่อยนึงเนาะประมาณ5 โมงครับ 4-5 โมงแลง ก็ได้เป็นซอยจุ๊ครับมื้อนี้ เอา ฟ้าวไปซื้อเนื้อครับ หุ่นโอ้ อันนี้เป็นสันนอกครับพี่น้อง เป็นแต่แซ่บขนาดครับได้ตับได้30 กีบมื้อนี้โอ้ครบสุดอยู่ครับอย่างละหน่อย เอา ครับมีแนวเป็กครับพี่น้องมื้อนี้ลองเบิ่งก่อนครับ <laughs> อยากจัดแล้วมื้อนี้ มื้อนี้บ่มีข้าวครับพี่น้องกิน จุคักๆเลยครับ เอาขออนุญาตหั่นก่อนเด้อพี่น้องครับ เอาพี่น้อง หั่นเสร็จแล้วครับ มื้อนี้ขออนุญาตฆ่าคาวจักหน่อยหนึ่ง เอา บ่เอานั้น หลายดอกพี่น้องเอาส่ำนี้ละ พอกินแซ่บครับ อุ้ย โอ้ มา พี่น้องเอา มาไข่หลังก่อนนะครับ โอ้ แจ่วเขาก็ นะครับพี่น้อง เนื้อสันพี่น้อง อยู่ข้างหลังนี่ก็เป็นน้ำโขงครับ เคยมากินครับพี่น้อง โอ้ บ่ได้ลงไปพุ่นครับ มันนั่น มันฝน มันเป็นขี้ตม เพิ่นเฮ็ดเขื่อนอยู่ครับ เพิ่นเฮ็ดตลิ่ง ไปยากครับพี่น้อง จวดดีขนาดครับพี่น้อง ใส่บักสองเต้าล่ะ 30 กีบ มาพันตับมื้อนี้ครับพี่น้อง ลืมบักพริกพี่น้อง โอ้ คันแทนาพี่น้อง กรุบๆ ดีเลยครับ คันแทนาพันตับพี่น้อง <laughs> เอามา สดเลยครับ ยำกรุบกรุบกรุบดีเลยครับ ปกติ 30 กีบมันก็ดี ยำกรุบกรุบแล้วเนาะ นี่คันแทนาอีก โอ้ย กรุบกรุบดีขนาดครับ จัดเบิ่งเด้อพี่น้อง อ่อนดีอยู่มะละมื้อนี้ครับ ตับพี่น้อง มันได้ย่างละหน่อยเนาะ30 กีบกับบ่ได้มาบ่หลายครับ มื้อนี้เป็นบั้งไฟเดือน8พี่น้องไปซื้อนะโอ้คนซื้อเนื้อหลายครับ เป็นบุญบั้งไฟเดือน8ว่าซั่นบ่แม่นเดือน6เดือน7เด้พี่น้องเดือน8แล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ ก็หวานตับครับ แก้วอันนั้น สิปรุงให้มันเร็วๆเนี่ยครับพี่น้องค่อยได้สด คำมันข้นบ่ได้สดดิ โอ้ตอนนี้เนาะ ข้าวท่าครับ มันเป็นสันนอกครับพี่น้อง อุ้ย <laughs> พอดีครับ บางคนว่านั่น ครับเปียคือกินคำใหญ่แท้ว่าซั่นอุ้ย คำน้อยมันบ่ จุใจนะพี่น้องมันบ่กินมันบ่ค่อยแซ่บนะ โอ้ อันเดียวมันก็ ตามเดินคันแท้นะพี่น้อง อยากกินซื้อๆนี่ กินหน่อยเดียวกับเพชรครับพี่น้อง มันก็อยากนาคือว่าแหละเนาะ พอยขนาดครับพี่น้อง กินแฮงแน่นนะ กินเนื้อนี่บ่คือกินอย่างอื่นนะครับ กินปลานี่กินได้โดนดิ กินเนื้อนี่แฮงแน่นเข้าครับ <laughs> แต่ว่าหากอยากดู กินแล้วมื้อหน้ามันก็อยากคือเก่า โอ้ อิ่มพี่น้อง เหลือหน่อยนึง เอา โอ้ คักคักครับพี่น้อง กินได้ดอก บ่มีเขาไหมนี่ บ่มีเขาเลย <laughs> จวดดีแท้ๆ มื้อนี้มีแนวฆ่าคาวครับพี่น้อง โอ้ คักครับพี่น้อง ลองจัดเบิ่งเด้อพี่น้องครับ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณหลายๆครับ ที่ให้เกียรติติดตามชมคลิปบ่าวเปี๊ยกครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้สวัสดีครับ